ยังจำกันได้ไหม
เย้ ที่ได้รางวัลที่3อยากได้อะไรดีครับ
เลือกเลยลูกอยากได้อะไรครับ
อยากได้สร้อยคอครับ
เอาได้ โอเคนี่เลยครับ
เอาล่ะลูกพ่อเท่มากเลยครับ
โอ้โหเจ๋งเป้งไปเลยลูกแม่
ครับ
เห็นไหม
คิดจะไปไหนอ่ะ
ผมจะกลับหัวหิน
คิดจะกลับไปทำไม ที่นั่นคิดแทบไม่รู้จักใครแล้วนะ
อยู่ที่นี่ผมก็ไม่เหลือใครเหมือนกัน ผมผิดเอง ที่คิดว่าปิ่นจะช่วยผม แต่คนอย่างปิ่นไม่เคยช่วยใคร แล้วก็ไม่สงสารใครอยู่แล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคิด ปิ่นกลัว ปิ่นพูดไม่ได้จริงๆ
ยายครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง ตกลงเนี่ยเมื่อไหร่จะออกเทปล่ะคิดเอ้ยยายรอฟังอยู่นะ
ผมจะมาลายายครับ
อ้าว
ผมจะกลับไปอยู่หัวหินแล้วครับยาย
แล้วไอ้เรื่องที่คิดจะเป็นนักร้องล่ะลูก
ค่ายเพลงเขาไม่เอาผมหรอกครับ เขาเข้าใจผิด คิดว่าผมเป็นคนไม่ดี ผมพยายามอธิบายให้ใครฟัง ก็ไม่มีใครเชื่อผมเลยครับยาย
เอ้ยไอ้คิดเอ้ย
ต่อไป ผมคงไม่ได้อยู่ดูแลยายแล้ว ยายต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ ถ้ายายมีอะไรให้ผมช่วย ยายโทรหาผมได้เลยนะครับ แล้วผมจะรีบกลับมาหายาย
เอาเถอะลูกช่างมันเถอะนะ คนเรานะมันไม่ได้อะไรสมหวังไปซะทุกอย่างแล้วลูก แต่ว่า คิดเป็นเด็กดีลูก ยายเชื่อว่า สักวันหนึ่ง ความดีจะต้องตอบแทนคิดนะ คิดเอ้ย นี่ เมื่อก่อนเนี่ยนะ หลานของยายเนี่ยเขาก็เคยมีความฝันอยากจะเป็นนักร้องเหมือนคิดนี่แหละลูก แต่ว่า เขามาตายไปซะก่อน ก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำความฝันให้เป็นจริง แต่คิดยังมีโอกาสนะลูกนะ อย่าท้อนะ ฮะ
ผมลาแล้วครับยาย
เดี๋ยว คิด ที่บ้านเก่ายายนะลูก มันมีไอ้คีย์บอร์ดอยู่ตัวหนึ่ง เป็นของไอ้เพชรหลานยาย ยายอยากจะยกให้คิดลูก ยายไม่อยากให้คิดทิ้งความฝัน
ขอบคุณครับยาย ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเกรงใจ
โอ้คิดนะดูแลยายมาต้องหลายปีนะ ของแค่เนี้ย เล็กน้อย นะ คิดพายายไปที่บ้านนะลูกนะยายจะได้เอาไอ้คีย์บอร์ดตัวนั้นน่ะ ยกให้คิดไงลูก ฮะ
ครับ
คิดเอ้ย ถึงแล้วลูกบ้านยายอยู่นี่ลูก
นี่บ้านยายเหรอครับ
ใช่ใช่ ยายอยู่ที่นี่มาตั้งหลายสิบปีนะ
แต่ครูพัดเขาอยู่ที่นี่นี่ครับ
คุณพัด
ยาย
ไหม คนของค่ายเพลงเข้ามาแล้วนะลูก ไหมพร้อมหรือเปล่า วันนี้เขาแค่จะมาคุยคอนเซปต์คร่าวๆเท่านั้นนะ
ไหมไม่เป็นไรค่ะแม่
ไหม ไหมรู้ใช่ไหม ว่าไหมยังมีแม่อยู่ตรงนี้ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะ
แม่คะ แม่ช่วยเล่าเรื่องของพ่อให้ไหมฟังบ้างได้ไหมคะ
เธอมาที่นี่ทำไมปิ่น
ปิ่นมีเรื่องจะคุยกับคุณพิมพ์กับไหมค่ะ
ฉันกับไหมมีประชุมเอาไว้วันหลังแล้วกันนะ
ไหม คิดจะกลับหัวหินวันนี้ เธอต้องไปห้ามเขานะ
ขอโทษนะปิ่น ไหมต้องไปแล้ว
ไหม ฉันไม่ท้องกับคิดจริงๆนะทำไมเธอถึงไม่เชื่อฉัน คนที่เป็นพ่อของเด็กในท้อง
พอได้แล้วปิ่น ฉันกับไหมต้องรีบไป ไปเถอะลูกเดี๋ยวคนของค่ายเพลงจะรอ
ไหม